สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AttorneyRukphon นะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเด็กฝึกงานกันนะครับว่าเด็กฝึกงานเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยหรือมีสิทธิ์ที่จะได้รับวันหยุดหรือวันลาหรือสวัสดิการเหมือนกับลูกจ้างประจำทั่วไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำตอบนะครับสำหรับในยุคปัจจุบันนะครับก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับที่หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนนะครับจะมีการเปิดรับนักศึกษาฝึกงานหรือผู้ เข้ารับฝึกงานนะครับมาฝึกงานในองค์กรของตน แต่ประเด็นก็คือ ผู้ที่ฝึกงานเหล่านั้นนะครับหรือนักศึกษาฝึกงานเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าจ้างได้รับ สิทธิในการลาหยุดงานสวัสดิการต่างๆหรือแม้ค่าล่วงเวลาในการทำงานเหมือนกับลูกจ้างคนอื่นๆที่ทำงานในหน่วยงานนั้นหรือเปล่านะครับ จริงๆคำถามเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบครับเราต้องพิจารณาก่อนว่าการจ้างงานตามกฎหมายเนี่ยคืออะไรนะครับ การจ้างงานตามกฎหมายเนี่ยคือการที่มีบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าลูกจ้างเนี่ยตกลงที่จะทำงานให้กับอีกบุคคลหนึ่ง ที่เรียกว่านายจ้างนะครับและนายจ้างเนี่ยตกลงที่จะจ่ายค่าตอบแทนให้กับลูกจ้างตลอดการทำงานนั้นลูกจ้างเนี่ยตกลงที่จะทำงานให้กับอีกบุคคลหนึ่ง นะครับทีเนี้ยเราลองเอาข้อกฎหมายครับมาประกอบกับข้อเท็จจริงดูนะครับถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่าการฝึกงานนั้นนะครับโปรแกรมฝึกงานนั้นเนี่ย ทางผู้ฝึกงานนะครับแล้วก็ ทางผู้ฝึกงานนะครับมีความคาดหวัง กับ ผลงานที่จะได้รับจากผู้รับการฝึกงานนะครับหรือนักศึกษาฝึกงานเนี่ย การฝึกงานครั้งนั้นนะครับก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการจ้างแรงงานรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้ว ผู้ฝึกงานเนี่ยก็จะมีทางฝั่งผู้ฝึกครับก็จะมีสถานะเหมือนกับเป็นนายจ้างนะครับ เมื่อผู้เข้ารับการฝึกงานเนี่ยเขามีการทำงานแล้วก็มีการส่งผลงานให้กับผู้ฝึกงานเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการทำงานรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งผู้ฝึกงานเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะที่เป็นนายจ้างนะครับ มีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้เข้ารับฝึกงานด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีตรงกันข้ามครับคือถ้าเกิดว่า ผู้ ฝึกงานเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากผู้เข้ารับฝึกงานเลยนะครับหรือไม่ได้คาดหวังอะไรกับนักศึกษาฝึกงานนะครับ แต่ว่ามุ่งเน้นไปที่การถ่ายทอดองค์ความรู้เป็นหลักเนี่ย เพื่อให้ผู้เข้ารับฝึกงานเนี่ยมีองค์ความรู้ไว้ใช้ทำงานต่อไปในอนาคตนะครับ กรณีแบบเนี้ย ถึงจะถือเป็นการฝึกงานจริงๆที่ไม่ถือว่าเป็นการจ้างแรงงานนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการ คาดหวัง การตอบแทนซึ่งกันและกันนะครับ ในทางฝั่งผู้ฝึกเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังผลงานจากผู้เข้ารับฝึกงาน ผู้เข้ารับฝึกงานเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องทำงานให้นะครับ แค่มาเรียนรู้มาขอองค์ความรู้ไปเฉยๆ กรณีแบบนี้ครับการฝึกงานก็ถือเป็นการฝึกงานจริงๆนะครับ ซึ่ง กรณีที่เป็นการฝึกงานจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานนะครับ ผู้เข้ารับฝึกงานเนี่ยก็จะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะได้รับตัวค่าจ้างนะครับ ตลอดจนไม่ได้มี สิทธิหรือสวัสดิการต่างๆ ตามกฎหมายแรงงานจริงๆแล้วถึงแม้ว่าการฝึกงานนั้นนะครับ จะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ถือว่าเป็นการจ้างงานเนี่ยก็มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่รองรับอยู่นะครับ ก็คือเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมพัฒนาแรงงานนะครับ ในส่วนของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาก็จะมีกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่กฎหมายกำหนดนะครับ เป็นหมวดหมู่ที่กฎหมายกำหนดเนี่ย การฝึกงานนั้นน่ะจะต้องได้รับการเห็นชอบจากเจ้าพนักงานก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้รับการเห็นชอบจากเจ้าพนักงานแล้วเนี่ย ผู้ฝึกงานนะครับหมายถึงฝ่ายที่ฝึกครับจะต้องมีการจัดทำข้อบังคับการฝึกงานขึ้นนะครับ ซึ่งในข้อบังคับการฝึกงานนั้นนะจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ เอาไว้เกี่ยวกับการฝึกงานนะครับ ซึ่งก็จะครอบคลุมไปถึงการจ่ายเบี้ยเลี้ยงนะครับ แล้วก็สิทธิในการลาหยุดด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย สวัสดิการต่างๆ สิทธิในการลาหยุดต่างๆ หรือการจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นไปตามข้อบังคับการฝึกงานนั้นเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ